พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอิบราฮิมสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียกรุงกัวลาลัมเปอร์ในโอกาสอันเป็นมงคลและน่ายินดีแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมาเลเซียมีความผาสุกสงบและความก้าวหน้ารุ่งเรืองความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยที่ดำเนินมากว่าหกทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตมีคุณค่ายิ่งต่อหม่อมฉันและประชาชนชาวไทยจึงเป็นที่น่าชื่นชมที่ได้เห็นสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดของประเทศทั้งสองเป็นดั่งรากฐานของความก้าวหน้าอย่างมั่นคงของความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนในด้านการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงที่เพิ่มพูนขึ้นการท่องเที่ยวและการศึกษาหม่อมฉันเชื่ออย่างจริงใจว่าด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะไม่ลดละในความพยายามที่จะกระชับความร่วมมือที่ใกล้ชิดในทุกๆด้านให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อเสริมสร้างประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระครูปลัดจิรายุจิระวัฒโนวัดป่าคายวนารามตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายกระบือเพศผู้และเพศเมียเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้พระภิกษุสามเณรและคยศิษยานุศิษย์ร่วมเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวณัฐณพร นิรันธนาสินกรรมการสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายชิฟฟ่อนเค้กลำไยและอาหารพื้นเมืองสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลำพูนรอบการกุศลในงานเทศมหาชาติโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชิฟฟ่อนเค้กลำไยและสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลำพูนในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าถวายสิ่งของด้วย นางสาวสมหทัยอุสหตานนท์รองประธานมูลนิธิพุทธจิตธรรมยาน ค่ายพุทธบุตรแห่งที่เจ็ดอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนำคณะกรรมการมูลนิธิพร้อมด้วยผู้สนับสนุนเงินทุนโครงงานวิจัยนักศึกษาที่ได้รับเงินสนับสนุนเงินทุนการทำโครงงานวิจัยและนักเรียนที่ชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะการบรรยายธรรมะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายชิฟฟ่อนเค้กลำไยรอบการกุศลพิเศษโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชิฟฟ่อนเค้กลำไยและสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลำพูนในโอกาสนี้นักเรียนที่ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและพระภิกษุร่วมเฝ้าถวายสิ่งของด้วย คุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำนางวนิดาดุละลัมพะผู้อำนวยการสายพัฒนาอาชีพมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่นางวนิดาด้วย นางจุฑารัตน์แพลสประธานมูลนิธิสตรีวิทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานางรัตนาเตชะพันงามนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพสามนำคณะกรรมการสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทยโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือผ้าไหมไทยเสน่ห์แห่งความงามดุจอัญมณีเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสาวพันชนะวัฒนเสถียรนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเขาใหญ่โอโซนกอล์ฟครั้งที่สิบเจ็ดชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอสนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นางสาวนนทิยาจิวบางป่าและคณะผู้จัดงานคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลพี่ได้ร้องน้องได้เรียนครั้งที่แปดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจำหน่ายบัตรงานคอนเสิร์ตดังกล่าวสมทบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูน นางธนพรฟักเขียวประธานบริหารนิตยสารฮาวและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานกาลาดินเนอร์ฮาวอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ เพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเกี่ยวข้าวแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงเกี่ยวข้าวแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงนากลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีและกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกร่วมกันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวสำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพและการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแปลงนาศิลปะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้หันมาทำศิลปะในแปลงนาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชน โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการพันธุ์ข้าวที่ปลูกในแปลงนาศิลปะและนิทรรศการวิชาการศิลปะจากข้าวเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรและผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวอาทิศูนย์วิจัยข้าวสกลนครนำเสนอข้าวเหนียวพันธุ์กขยี่สิบสี่และนำปลายข้าวและเมล็ดหักมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการวิจัยและเพิ่มมูลค่าเช่นคราฟต์เบียร์สาโทสแน็คบาร์และไดฟุกุศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมานำเสนอข้าวเหนียวดำสายพันธุ์ เอ็น อาร์ เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้า แปด หนึ่ง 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 ทนทานต่อสภาพดินเค็มซึ่งกรมการข้าวพัฒนาขึ้นใหม่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เช่นชาข้าวกล้องข้าวเหนียวดำศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกส่งเสริมให้ปลูกข้าวญี่ปุ่นจาปอนิก้าพันธุ์กขจหนึ่งวังทองเจ็ดสิบสองมีราคาสูงปลูกได้ดีในอากาศเย็นนำไปทำข้าวปั้นซูชิขนมวัฟเฟิลและสาโท ศูนย์วิจัยข้าวสะเมิงนำเสนอข้าวสาลีพันธุ์กขสหนึ่งและข้าวบาเล่ให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงปลูกเพิ่มมูลค่าโดยนำไปแปรรูปเป็นของประดับตกแต่งงานหัตถกรรมกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเช่นนาฬิกาจากช่อแห้งข้าวสาลีและบาเล่ชาบาเล่ขนมปังและยำข้าวสาลี เคียวทรงเกี่ยวข้าวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงใช้เกี่ยวข้าวเป็นปฐมฤกษ์ในแปลงนาณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของวิถีชีวิตชาวนา จัดแสดง สิบ พันธุ์ข้าวไทยที่ได้รับการรับรองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการหน่วยเคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเชิงรุกการสร้างรายได้เพิ่มจากการอัดฟางจำหน่ายและการใช้เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่เข้ามาช่วยผลิตข้าวโครงงานเกี่ยวกับข้าวและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวของโรงเรียนต่างๆสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น จากนั้นทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสองแปลงนาศิลปะเฉลิมชนเจ็ดสิบสองพรรษาสู่ผืนนาพิสารศิลป์นำพันธุ์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะผ่านการปลูกข้าวที่ผสานเทคโนโลยีกับภูมิปัญญาท้องถิ่นแสดงความอุดมสมบูรณ์ของธัญญาหารวัฒนธรรมที่สืบทอดมาและความงดงามแห่งธรรมชาติของแผ่นดินไทยโดยแปลงนากลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกปลูกข้าวพันธุ์สกลนครเจ็ดสิบสองและข้าวเหนียวดำสายพันธุ์ เอ็น อาร์ เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 บนเนื้อที่ห้าไร่ได้ผลผลิตรวม หกพัน กิโลกรัม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นการแสดงดนตรีพื้นบ้านบรรยายถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อชาวนาและพระกรณียกิจเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎรการแสดงสู่ขวัญข้าวแสดงให้เห็นวิถีชีวิตของชาวนากับการประกอบอาชีพโดยทำปราสาทรวงข้าวและนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นจะถวายปราสาทรวงข้าวแด่พระสงฆ์เพื่อนำไปเปลี่ยนเป็นปัจจัยนำมาบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดเป็นความเชื่อว่าจะทำให้ข้าวออกผลผลิตดีการแสดงลำล่องวิถีอีสานแสดงวิถีชีวิตของชาวนาภาคอีสานถึงขั้นตอนการทำนาในแต่ละเดือนเช่นเดือนเมษายนและพฤษภาคมเตรียมหน้าดินเดือนมิถุนายนกรกฎาคมและสิงหาคมหว่านกล้าดำนาและเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการพื้นบ้านจัดแสดงผ้าผืนยาวเขียนภาพบุญพเวทหรือภาพวาดพระเวสสันดรสิบห้ากันอาทิกันพระมาลัยหมื่นกันพระมาลัยแสนและกันชูชกออกแบบและเขียนโดยรองศาสตราจารย์ชวลิตอธิปัตยกุลประธานหลักสูตรสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่นระดับบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีร่วมกับนักศึกษาในหลักสูตรโดยใช้สีอีสานพาเลตที่ได้จากการศึกษาและวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์กุลจิตเสงนาประธานหลักสูตรสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เช่น สีน้ำตาลดงบัง จากภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถ วัดโพธาราม อำเภอดงบัง จังหวัดมหาสารคาม การจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผลงานของสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี อาทิ กระเป๋าตะกร้าสาน ตุ๊กตาของที่ระลึก หมอนรองเท้าและเสื้อผ้า ส่วนกลุ่มทอผ้าบ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สาธิตการเลี้ยงไหม สาวไหม และทอสรงผ้าไหม จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุบ้านนนกอก ใช้เวลาว่างทำโมบาย จำหน่ายให้นักท่องเที่ยว และถวายวัดประดับงานกฐินงานบุญต่างๆ ทั้งยังสอนลูกหลานเพื่อสืบทอดเป็นอาชีพเสริมด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่พุทธมณฑลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกในปีนี้สภามหาวิทยาลัยทั้งสองสถาบันมีมติมอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ สิบ คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจากทั้งสองสถาบันรวม สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพและด้านเทคโนโลยีมุ่งพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียนให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงพร้อมนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในห้องเรียนให้ก้าวทันการศึกษาในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี มีหลักสูตรรองรับการประกอบอาชีพและงานด้านต่างๆ แปดสิบสาม หลักสูตร ซึ่งแต่ละหลักสูตรได้สอดแทรกทักษะองค์ความรู้ ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นนวัตกรบูรณาการ รอบรู้และปรับตัวกับความท้าทายในปัจจุบันได้อย่างทันท่วงที จนได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชีย ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิต นักปฏิบัติที่มีองค์ความรู้ด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี การสร้างสรรค์นวัตกรรม การประกอบการ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์ สู่สังคมประกอบการยุคดิจิทัล ผลิตบัณฑิต นักปฏิบัติสู่สังคม การประกอบการเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยพัฒนาหลักสูตร สร้างความร่วมมือ เพื่อพัฒนาอาจารย์ และสร้างงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปยังโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กสามสิบห้าตัวถุงพระราชทานห้าสิบสี่ถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ขานแม่วาง และบางส่วนเตรียมประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติออบขาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง อาทิ การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและทำการเกษตร การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ส่งเสริมการปลูกมะแขว่นให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิต รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐาน ด้านสาธารณสุข และระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีราษฎรในโครงการ สี่สิบสอง ครอบครัว รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน คนในชุมชนมีส่วนร่วมและมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีอาชีพที่มั่นคงจากการปลูกข้าว ข้าวโพด กาแฟพันธุ์อาราบิก้า ชาเมี่ยง และมะแขว่น รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน ช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวดำรงชีวิตได้อย่างผาสุก อยู่ร่วมกับป่าอย่างสมดุล ในช่วงบ่ายเดินทางไปวัดหลวงขุนวินสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเยี่ยมชมปูชนียสถานที่สำคัญ ภายในวัดมีอาคารไม้และเจดีย์บรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอุโบสถไม้สองหลัง คืออุโบสถพระยืน ปางจงกรมแก้ว พระพุทธรูปไม้แกะสลักจากต้นจำปีที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอุโบสถพระนอนปางปรินิพพาน และพระพุทธรูปไม้แกะสลักอีกหลายองค์ ปัจจุบันมีหลวงพ่อจรัญทักขยาโนเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษาแปดรูป